ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ขอนำเสนอ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน แนวทางการดำเนินงาน เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice เอ็ม โอ ยู Safety Center ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำตั้งอยู่ หมู่ที่ สิบสาม ถนนขอนแก่นโพนทอง ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานของนายเทพพร มูลเหลา ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกมลาไสย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอร่องคำ บุคลากรสกรระดับอำเภอร่องคำ มีทั้งหมด สิบสี่ คนประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน สอง คน พนักงานราชการจำนวน เก้า คน ครูสรช หนึ่งคน บรรณารักษ์ หนึ่งคน และพนักงานบริการ หนึ่งคน แนวทางการดำเนินงานเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ได้ดำเนินงานเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ เพื่อให้นักศึกษา ประชาชน ผู้มาใช้บริการ เกิดความปลอดภัยในทุกด้าน ทั้งร่างกายและจิตใจ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างความตระหนักในการเฝ้าระวังภัยในสถานศึกษา และการให้ข้อมูลข่าวสาร โดยการให้ความรู้ความเข้าใจ แก่ผู้รับผิดชอบ และผู้มีส่วนร่วม ส่วนเกี่ยวข้องในทุกระดับ มีขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ หนึ่ง วางแผนการดำเนินงาน แพลน มีการประชุมวางแผนการขับเคลื่อน การดำเนินงาน ประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างความรู้ความเข้าใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ คณะครูและบุคลากรทุกคน ประชุมปฏิบัติการ การจัดทำคู่มือ แผนปฏิบัติการ การดำเนินงาน สอง ปฏิบัติงานตามแผนการดำเนินงาน ดู หนึ่ง แต่งตั้งหน้าที่ดูแลระบบ เอ็ม โอ ยู Safety Center สอง ประสานงานเครือข่าย ผู้ที่มีส่วนร่วม เพื่อชี้แจงวางแผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาร่วมกัน สาม การดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องในการดูแล การดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา เช่น ซ้อมแผนเผชิญภัย ทำป้ายสัญลักษณ์ ปรับปรุงสถานที่ให้มีความปลอดภัย พร้อมแก่การให้บริการเป็นต้น สาม การตรวจสอบติดตามผลการดำเนินงาน เช็ค ประกอบด้วย นิเทศการกำกับติดตามและประเมินผล การประเมินผลการดำเนินงาน กิจกรรม การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้ข้อเสนอแนะ ประเด็นที่เป็นจุดเด่นจุดควรพัฒนา พร้อมแนวทางการพัฒนาในปีต่อไป สี่ การปรับปรุงพัฒนา แอค นำสรุปผลการดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา ในประเด็นที่ควรเป็นจุดพัฒนาในการพัฒนามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเป็นแนวทางพิจารณาการพัฒนาปรับปรุงกิจกรรมเพื่อให้เกิดผล ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด มีการจัดกิจกรรมดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานด้านความปลอดภัย ส่งผลให้สถานศึกษามีการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยขึ้น มีแนวทางการปฏิบัติงาน คณะครูและบุคลากร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความตระหนักในการเฝ้าระวังภัย การให้ข้อมูลข่าวสารมากขึ้น ผู้เรียนหรือประชาชนที่เข้ามาใช้บริการ ก็มีภูมิคุ้มกันในการป้องกันภัย และได้รับความคุ้มครอง ความป้องกัน ทางด้านร่างกายจิตใจ และสิทธิเสรีภาพ ทางสังคม ทางด้านชุมชน ภาคีเครือข่าย ก็เห็นความสำคัญและให้การสนับสนุนตลอดจนเข้ามามีส่วนร่วม ในการจัดกิจกรรมการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น สกรระดับอำเภอร่องคำได้รับการเผยแผ่ และได้รับการยอมรับ หนึ่ง ได้รับรางวัลที่หนึ่งระดับดีเด่น ในการคัดเลือกสถานศึกษาและหน่วยงาน เสริมสร้างความปลอดภัย ระดับจังหวัด สอง ได้รับรางวัลที่หนึ่งในการคัดเลือกสถานศึกษาและหน่วยงานเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ระดับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับจังหวัดกลุ่มร้อยแก่นสาร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ได้รับรางวัลดีเด่นยอดเยี่ยม ในการคัดเลือกสถานศึกษาและหน่วยงาน เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภท สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ขอจบการนำเสนอข้อมูล วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ